ด้านบนสวย เฮ้ย สวยเก็บไปอีกหนึ่งผู้สาวหัวขาว ไม่มากับแฟนเหรอจ๊ะ ตายไปเหมือนมีอีกตัวนะ เหมือนมีตัวด้านล่าง มาดิ อ้าวเก็บไปสอง สวยดิ อุ้ย มา สวยเม็ดเดียวแตก สวย เก็บไปหมดครับ โอเค ลงพื้นเรียบร้อยแล้ว โอ้โหได้แม็กเซเว่นต้นเกมเลยว่ะเฮ้ย สวย ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้ผมจะมาลงแรงค์หนึ่งสี่นะผมและ skill ที่ผมใช้ก็คือ skill ที่ผมแนะนำไปเมื่อคลิปที่แล้วนะผมก็คือเมื่อวานนั่นเองนะครับผมโอเค แต่คลิปนี้ผมจะลงวันนี้เลยนะครับผม แต่ว่า เออช่างมาเถอะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมใช้ skill ที่ผมแนะนำไปจะยิงได้กี่ตัวจะเล่นได้ที่เท่าไหร่นะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอฟาร์มก่อนเลยนะครับผม สวยได้ซองยามาแล้วตอนนี้ กระเป๋าสามโคตรตึงโอเค เหมือนมีตัวหน้าด้านหน้าเดี๋ยวผมขอไปแจมหน่อยละกัน ด้านบนสวยโอ้โหเม็ดเดียวแตก สวย และเกมนี้ผมจะเล่นปืนพาราเฟลด้วยนะกับซองยาวคู่กันเลย โอ้โหแล้วมีโคโน่ผู้สาวน้อยอุ้ย อุ้ย โห มาหรือเปล่าไม่น่าจะมานะเดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นด้านบนดีกว่านะเผื่อเขาจะตามมา เออ เหมือนได้ยินเสียง อ้าวมีตัวตามมา ทางล่างหรือทางบน เฮ้ย สวยเก็บไปอีกหนึ่งผู้สาวหัวขาว ไม่มากับแฟนเหรอจ๊ะ ตายไปเหมือนมีอีกตัวนะ เหมือนมีตัวด้านล่าง มาดิ อ้าวเก็บไปสอง โอ้โหเก็บไปสองตึงๆเลยว่ะ ผมยังไม่ได้ไปเมืองไหนเลยนะเก็บไปสามคิวแล้วตอนนี้ โคตรตึงเลยว่ะ เดี๋ยวขอปัญญาก่อน เหมือนมีตัวอีกแล้วครับผมด้านหน้าอุ้ย มีปืนระเบิดด้วยว่ะ ขอไปแจมหน่อยละกันโอ้โห โอ้โห เฮ้ย โอ้โหลัดไม่ทัน มีตัวมีตัว อ้าว โอ้โหเขาน่าจะตายแล้วนะ โอ้โหเยอะจัดเลยน่าจะทั้งทีมเลยนะ เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่ามีอีกไหมเดี๋ยวลงไปเล่นด้านล่างดีกว่าเผื่อเขาจะมาเก็บของนะเอ้ย อ้าว สวยโอ้โหบัง ไอเทมบังเมื่อกี้ดูไม่เห็น กี่ตัว กี่ตัว ด้านนอกอีกหนึ่งตัวนะ อยู่ด้านบนหนึ่งตัวนะเป็นพุ่มไม้อยู่ผมเห็นเมื่อกี้ เออ ด้านหน้าหนึ่งตัว อ้าว เฮ้ยผู้สาวสวยเก็บไปอีกหนึ่ง ชิวๆยิงเก็บชิวๆเลยเดี๋ยวขอปัญญาก่อนนะ น่าจะมีอีกตัวหนึ่งนะ เออ อุ้ย โหไม่ตายสวย สวยดิ อุ้ยอุ้ย ขอซ้ำก่อนขอซ้ำตัวหนึ่งโอ้โหมีอีกสองตัวว่ะ ขอตั้งไอวอลดักไว้ก่อน อ้าว ไม่มาเลยจ๊ะ อ้อมอ้อมผู้สาวอ้อมขอปิดทางก่อนเฮ้ย มาดิ เดี๋ยวผมวิ่งออกเลยนะ มา สวยเม็ดเดียวแตก สวย เก็บไปหมดครับผมเก็บสามตัวชิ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 วทุย เก็บสามตัวชิวๆเลยว่ะเกมนี้โอ้โหเกือบตายเกือบไม่รอด เวลาเก็บของเราต้องตั้งไอวอลปิดด้วยนะเผื่อมีทีมอื่นมามาแจมนะผม ผมเป็นคนที่ลืมบ่อยมากๆเลยนะ และตายบ่อยที่สุดเลยนะสำหรับนั่งเก็บไอเทมแล้วไม่ตั้งไอวอลนะ เดี๋ยวเราเข้าวงดิกันดีกว่านะไปเมืองด้านหน้าเผื่อเฮ้ย โอ้โห โอ้โหตึงจัดเฮ้ยปืนอะไรอ่ะ โอ้โหเล่นปืนอะไรวะโคตรตึงเลยว่ะ ยู เอ็ม พี โอ้โห ตึงเกินลูกพี่ เดี๋ยวจะอยู่เมืองนี้เลยนะเผื่อวงจะมาแบบใกล้ๆเราบ้าง เดี๋ยวจะวิ่งหาตัวแถวๆนี้ก่อนนะเผื่อเผื่อจะมีตัว ไม่ประมาทไง เผื่อเจอใคร เออมีเสียง มีเสียงตัว ด้านซ้าย สวย โอ้โหยืนเก็บของแบบนี้ ไม่ตั้งไอวอลไม่ระวังเลยนะลูกพี่ผู้ผู้บ่าว โอ้โหด้านหน้ามี ด้านหน้ามีตัวลง โอ้โหด้าน ด้านข้างมีเหรอ ตอนนี้เหลือสิบสองคนแล้วนะผมจะได้ที่เท่าไหร่ ด้านหน้าก็มีว่ะ โอ้โห เฮ้ย โอ้โหตั้งไอวอลไว้ซะด้วย ยังไง ไม่ออกมาหรอ มีตัวขับรถมา จอดแถวนี้หรือเปล่าเดี๋ยวพี่จะไปหา เดี๋ยวพี่จะไปบริการถึงที่ ก็จอดที่ไหนวะเออเห็นแล้วตัวหนึ่ง โอ้โหแต่ตังไอวอลปิด น่าจะไม่เห็นผมนะทางนี้สวยดิ สวยเก็บไปหนึ่ง โอ้โหโดนลัด โดนลัดเฉย เฮ้ยมีอีกมีอีก อ้าวไปไหนจ้าผู้บ่าว ผู้บ่าวสวยเก็บไปสองเม็ดแตก โอ้ย ตึงๆเลยว่ะเกมนี้โอ้โหนัวจัดอ่ะ ด้านบนอีกสามตัวสวย เฮ้ย โอ้โหตายหรือเปล่าโดนลัดหรือเปล่า เป้ามันไม่ล็อกอ่ะ มีอีกเฮ้ยมีอีก อ้าวเฮ้ย สวยโอ้โหกระโดดยิงหัวโคตรแม่นนะลูกพี่ทำไมพี่ชายแม่นจังเลย สวยลัดอีก ลัดมาลัดกลับ ไม่โกงนะ ดูเหมือนด้านหน้าเหลือสองตัวแล้วว่ะตอนนี้โอ้โห ชิลเลยตอนนี้ชิลเลย ผมจะไม่ประมาท เหมือนในเกมที่แล้วนะ ผมจะเล่นแบบระมัดระวังที่สุด เล่นใจเย็นที่สุดเฮ้ย มีด้านหน้าอีกหนึ่งตัวนะ เขาน่าจะวิ่งมาทางนี้แหละโอ้สวย สวยเก็บอีกหนึ่ง อ้าว เฮ้ยจบเกมชิวๆ โอ้โหได้กี่คิววะนี่นะผมหนึ่งสี่แรงแดงสองดาวบวกสี่สิบแปด ได้ที่หนึ่งสิบสามคิว damage สี่พันแปดนะผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยไปละบ๊ายบายเจอกันครับ ด้านบนสวย เฮ้ย สวยเก็บไปอีกหนึ่งผู้สาวหัวขาว ไม่มากับแฟนเหรอจ๊ะ ตายไปเหมือนมีอีกตัวนะ เหมือนมีตัวด้านล่าง มาดิ อ้าวเก็บไปสอง สวยดิ อุ้ย มา สวยเม็ดเดียวแตก สวย เก็บไปหมดครับเผื่อเฮ้ย โอ้โห โอ้โหตึงจัดเฮ้ย สวย โอ้โหยาว ผู้บ่าวสวยเก็บไปอ้าวเฮ้ย สวยโอ้โหสวย สวยเก็บอีกหนึ่ง